ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาตามคำเรียกร้องนะคะ ก็คือการใช้แอป Labhoon Plus ขั้นพื้นฐาน คราวนี้จริงๆแอปพลิเคชันตัวนี้สามารถใช้ได้ในหลายแง่มุมนะคะ เราขอเริ่มจาก สิ่งที่เราใช้เป็นประจำเพื่อการทำการบ้านแล้วก็เตรียมตัว วันต่อวันกับเตรียมตัวประจำอาทิตย์ของเราก่อนนะ นั่นก็คือ การสร้าง watch list หรือว่าหุ้นที่เราทำการบ้านเตรียมและเฝ้าไว้เพื่อที่จะ action ไม่ว่าจะเป็นด้านซื้อหรือด้านขายนะ ในที่นี้เนี่ยขอเอาเป็นด้านซื้อก่อน เพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์อะ จะ ยังไงดีล่ะ การซื้อแล้วหวังว่ามันจะค่อยๆปรับราคาขึ้นอะมันจะไปกับ พื้นฐานของคน การ short เนี่ยเป็นอีก step หนึ่งที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อย แล้วก็สำหรับเพื่อนที่เป็นมือใหม่นะคะ การซื้อถือแล้วขาย เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุด ที่ทำได้ในตลาดละ คราวนี้ อย่างที่เรารู้กันในตลาดมีหุ้น 700 กว่าตัว สำหรับคนที่อยู่ในตลาดมานานค่อนข้างคุ้นเคยกับหุ้นทุกกลุ่ม มันจะไม่ลำบาก แต่สำหรับเพื่อน มือใหม่ที่เพิ่งเข้าตลาดมาไม่นานไม่นานหมายถึงอะไร หมายถึง 1-3 ปี เราเข้าใจนะคะว่าลำบากมากในการ หาหุ้นสักชุดหนึ่งเนี่ยมาเฝ้าติดตามดู เพราะว่าก็ไม่รู้จะเลือกอะไร ถึงแม้ว่ามีไอเดียก็ไม่รู้จะเริ่มที่ตรงไหน เพราะว่าปริมาณหุ้นเยอะมาก แล้วก็การเคลื่อนไหวต่อวันในตลาดเนี่ยสำหรับคนที่ไม่คุ้นเนี่ยไม่ว่าวันนั้นตลาดจะนิ่งหรือจะยังไงเนี่ย มันจะรู้สึกว่าเร็วเสมอ คราวนี้เราจะหาหุ้นที่ ไอเดียตัวเองยังไม่มี แต่ว่า จากการเคลื่อนที่ของมันอะ ระบบของ Labhoon อะเลือกมาให้ชุดหนึ่งก่อน เราเริ่มที่ตรงนี้ก่อน แล้วหุ้นชุดเนี้ยหามายังไง อย่างแรกนะคะ พอเปิดแอป Labhoon Plus ขึ้นมาจะเห็นหน้าจอนี้ อันเนี้ยมันคือฟังก์ชันหลัก 12 ฟังก์ชัน ของ Labhoon Plus คราวนี้ตัวหุ้นการบ้านสำหรับเรา เราแนะนำให้สร้างจาก หุ้นที่เริ่มมีการ สร้างมีการฟอร์มตัวทั้งด้านราคาและปริมาณซื้อขายพร้อมที่จะ เคลื่อนตัวขึ้น คราวนี้ จริงๆ watch list เนี่ยไม่ต้องทำทุกวันนะคะ ทำอาทิตย์ละครั้งก็พอ ก็คือเสาร์อาทิตย์อะวันไหนสักวันอะ เปิดแอป labhoon ขึ้นมาแล้วก็มองอันนี้ค่ะ รูปม้า รูปม้าอันนี้มันคือหุ้นกลุ่ม Blue Zone Blue Zone คืออะไร หุ้นที่มีการก่อตัว เหมือนฟอร์มฐานขึ้นมา เพื่อทั้งด้านราคาและปริมาณซื้อขายและพร้อมจะปรับตัวขึ้น อันนี้คือ Blue Zone นะ พอเปิดเข้ามาเนี่ยจะเจอหุ้นหลากหลายนะคะ บางครั้งจะมีหลายๆสิบตัว คืออย่างเนี่ย อย่างวันเนี้ย หรือว่าอย่างวันเนี้ย ก็มีอยู่ 98 ตัวเลยทีเดียว มีในทุกกลุ่มอุตสาหกรรมนะ กระจายกระจายกันไป คราวนี้สำหรับเราที่ เราเทรด DW แล้วก็ Block Trade ด้วย หุ้นกลุ่มที่เราเลือกซื้อเป็นหุ้นแล้วถือเนี่ย เราทำไปหมดแล้วเมื่อปีที่แล้ว ฉะนั้น สำหรับเพื่อนที่เพิ่งเริ่ม สามารถดูอันนี้ไว้ ดูขั้นตอนพวกนี้ไว้เป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็ค่อยๆไปปรับใช้เอาตามความถนัดหรือว่ามุมมองหรือว่าไอเดียในการลงทุนของตัวเองนะ แต่ว่าขั้นตอนเนี่ยเหมือนกัน อย่างสำหรับเราที่เป็น เทรดเก็งกำไรระยะสั้น สั้นในที่นี้หมายถึงอะไร อาจจะไม่กี่วันจบในสัปดาห์หรือว่า เป็น1หรือ2สัปดาห์ หรือว่าในกรณีที่เป็น block trade ก็คือซื้อขายสัญญาซื้อขายล่วงหน้าทีละอย่างน้อย100สัญญาเนี่ย ในตัวหุ้นน่ะ ก็สามารถใช้แบบนี้ได้เหมือนกัน และนี่คือขั้นตอนทำการบ้านจริงของเรานะ ก็คือเปิด watch list ขึ้นมา เลือก Blue Zone แล้วก็จะเห็นหุ้นมากหน้าหลายตามากเลย แต่ที่เราวงไว้เนี่ยก็คือหุ้นในกลุ่มเซ็ตร้อย เนื่องจากหุ้นกลุ่มนี้มีทั้ง DW ทั้งด้าน Put และด้าน Call แล้วก็สามารถ Block Trade ได้นะคะ นี่คือการบ้านที่เราทำ เลือก Blue Zone ขึ้นมา เราก็ดูว่าหุ้นกลุ่มเซ็ตร้อยเนี่ยมี ตัวไหนบ้าง จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าเราเอารูปตัวอย่างมาให้ดูเฉยๆ คราวนี้จะเห็นว่า มันจะมีกราฟขึ้นมาให้ด้วยเห็นไหม และเห็น Blue Zone ไหม มี EPS ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีราคาเหมาะสมตามบทวิเคราะห์ มันตรงนี้มันเป็นเหมือนสมมุตินะ ถ้ามีบทวิเคราะห์ออกมา 5 เจ้า คือ 5 บล.ออกบทวิเคราะห์หุ้นตัวนี้มาแล้วราคาเฉลี่ยของราคาเหมาะสมของหุ้นตัวนั้นๆน่ะ เฉลี่ยแล้วจากบทวิเคราะห์ทุกเจ้าเป็นเท่าไหร่ เราก็จะมีไว้ให้นะคะ แล้วก็มีโมเมนตัมด้วย คราวนี้ แล้วถ้าดูกราฟไม่เป็นอ่ะ จะทำยังไง เราเข้าใจเพราะว่ามือใหม่อ่ะ งบก็อ่านไม่รู้เรื่อง กราฟก็เพิ่งเริ่มศึกษาหรือไม่ก็คือดูไม่เป็น ไม่รู้ด้วยว่าจะอ่านกราฟอะไรอย่างทุกอย่างมันใหม่ไปหมดและงง และปริมาณข้อมูลที่หลั่งไหลต่อวันมหาศาลมากไม่เป็นไรเราเข้าใจ ฉะนั้น อย่างอันนี้ดูตามตัวอย่างเราไปก่อนนะ เราเลือกสำหรับ DW สิ่งที่จะเห็นก็คือเราจะมองหาหุ้นที่อยู่ในเซ็ตร้อยก่อน จริงๆมีมากกว่านี้นะคะ เราแคปภาพมาให้ดูแค่3จอ แล้วนอกจากรายละเอียดต่างๆแล้วอ่ะ ซ้ายมือจะเป็นกราฟการเคลื่อนที่ จะเห็นเส้นประตรงนี้ไหมคะ เส้นประนี้คือค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 50 วันของราคาปิด ของหุ้นตัวนั้นๆ สำหรับเพื่อนที่ดูกราฟไม่เป็น แต่อยากซื้อหุ้นตัวนี้เก็บไว้ จะเริ่มซื้อตอนที่มันเคลื่อนที่เข้าหาเส้นประ เส้นนี้คือเส้น MA 50 ก็คือ moving average 50 ก็คือเส้นเฉลี่ยของราคาปิด 50 วันย้อนหลัง จะใช้อันนี้เป็นไอเดียก็ได้นะคะ คือตอนราคาวิ่งเข้าหาเส้นประอันนี้ซะจนมันเท่ากันหรือว่าเริ่มตัดเส้นประนี้ขึ้นไป เราค่อยเริ่มซื้ออย่างนี้ก็ได้ หรือในบางกรณีที่เห็นชัดเจนว่าวิ่งเข้าหาเส้นประแล้วมีข้อมูลที่เป็นเหตุเป็นผลว่าการเคลื่อนที่ขึ้นเนี้ยยังจะคงอยู่ต่อไป ซึ่งส่วนมากข้อมูลแบบนี้จะเป็นปัจจัยทางพื้นฐานและเป็นปัจจัยใหญ่ ถ้าอย่างเงี้ยจะซื้อก่อนที่มันจะเท่ากันหรือมากกว่าเส้นประก็ได้ จะเห็นว่าในหลายๆตัวอย่าง SCB วิ่งเข้าหาเส้นประเนี่ยใกล้ละ KBank ที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันคือธนาคารพาณิชย์ โค้งตัวขึ้นมาวิ่งเข้าหาเส้นประเหมือนกัน แต่ว่ายังระยะอยู่ห่างนิดนึง SCC จ่อมากแล้ว Com7 จ่อมากแล้ว SCGP เนี่ย อีกนิดเดียวถึงเส้นประเลย KCE ก็เหมือนกัน จะเห็นว่าแต่ละตัว เขามีเรื่องราวมีการเคลื่อนที่ของเขา แต่เราสามารถเอาตัวพวกนี้มาเป็น หุ้นการบ้านเป็นชุด watch list ที่เรานั่งดูศึกษาพื้นฐานศึกษาการเคลื่อนที่ของเขาผ่านกราฟ แล้วก็ ค่อยๆเฝ้าดูเขาไป แล้วก็คิดว่าเราจะเริ่มซื้อเขา ที่ตรงไหนดีนะ ฉันรอเส้น MA 50 ดีไหม หรือว่า ไม่เป็นไร ค่อนข้างมั่นใจแล้วว่า ไม่ว่ายังไงวิ่งเข้าหา MA 50 แล้วอยู่แถวๆนั้นแน่ จำได้ไหมว่าไปที่ไหนก่อน ไป First Blue รูปม้านะคะ กดเข้ามา แล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ คือ Blue Zone ต่อมาค่ะ เนื่องจากว่าหุ้นมีหลายตัวและเงินเราก็มีจำกัด เราไม่สามารถซื้อทุกตัวได้ ถ้าต้องเลือกแค่เพียงตัวเดียว แล้วจะซื้อพรุ่งนี้ยังไง ฉันต้องซื้อพรุ่งนี้ให้ได้สักตัวหนึ่ง จะทำยังไง มี2วิธี วิธีแรกก็คือ เห็นฟังก์ชันกลับมาหน้าเดิม เห็นรูปจรวดนี้ไหมคะ อันนี้คือ first green เขียวแรก เขียวแรกคือ หุ้นที่มีการปรับตัวทั้งทางด้านราคาและปริมาณหุ้นชัดเจน หรือเรียกว่าเป็นการปรับตัวขาขึ้นที่ confirm แล้ว จะเห็นว่า เราวง PTG ไว้ ไม่ใช่2ตัวนี้ไม่เลือก แต่ว่าอย่างที่เราเรียนให้ทราบคือ เราเทรดเก็งกำไรระยะสั้น แล้วก็ block trade ด้วย ฉะนั้น ตัวที่น่าจะเริ่มขึ้นให้เห็นในช่วงเวลาใกล้ๆนี้เลย ก็คือ PTG จะเห็นว่าเขาแนบเส้น MA 50 ไปแล้วนะ เนี่ย ก็คือ ถ้าอะไรยังไงไม่รู้ฉันต้องซื้อสักตัวภายใน 24 ชั่วโมง คือตลาดเปิดพรุ่งนี้ขอให้ได้จิ้มกด buy ให้มาฟังก์ชัน First Green เนื่องจากหุ้นกลุ่มนี้ปรับตัวขึ้นมาชัดเจนจน confirm ที่ MA 50 แล้ว เหมาะกับการซื้อในวันต่อมานะคะ แล้วก็ถ้าในกรณีที่เปิดวันต่อมาแล้วมันพุ่งขึ้นแรงไปเลย เราซื้อที่ราคาใกล้ๆ MA 50 ไม่ได้เนี่ย แล้วเราเป็นซื้อตามราคาที่พุ่งไปจุด MA 50 ปรับใช้มันเป็นจุดตัดขาดทุนได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการประยุกต์ใช้อีกแบบหนึ่ง ต่อมาอย่างที่เราบอกเมื่อกี้ ถ้าเกิดจะต้องซื้อให้ได้เลย มี2วิธี วิธีที่2ก็คือมาที่ Industrial Movement เห็นนี่ไหม วงไว้ให้แล้ว คือมันเป็นรูปเหมือนฟองอากาศกลมๆอยู่ด้านล่างข้างๆปุ่มโฮมอะค่ะ กดตรงนี้ไปมันก็จะเป็น Industrial Movement ก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมที่เคลื่อนที่โดดเด่นณวันนั้นๆ อย่างสิ้นวันเนี้ยเราก็จะเห็นเลยว่าเอาง่ายๆเราเป็นคนชอบหุ้นที่มันมีแรงส่งด้วยตัวมันเองไม่ว่าสภาพตลาดจะเป็นยังไง จะเหงาจะซึมจะลงหรืออะไร แต่ถ้าตัวมันเองมีแรงส่งโดดเด่นจนมันขึ้นสวนตลาดมาได้เราชอบ ฉะนั้นเพื่อการมองหาหุ้นอย่างเงี้ยเราจะเลือกอันนี้ self momentum มากกว่า 100 แรงสุดเกินหยุดกระชากใจมาก ฉะนั้นเราจะเห็นว่าขึ้นกลุ่มแบงก์มา จากฟ้าแรกเมื่อกี้เห็น K-Bank แล้วเราก็เอาอันเนี้ย Industrial Movement ที่เห็นเนี่ยเอามา cross check กับชุดหุ้นการบ้านที่เราทำไว้จากฟ้าแท่งแรกจากตอนต้นคลิปนะคะ ก็จะเจอว่า อ้าว มี K-Bank นี่ เห็นไหม เพื่อต้องการหุ้นตัวเดียวมี2วิธีและ2วิธีให้หุ้นที่ต่างกัน2ตัวในคนละกลุ่มอุตสาหกรรม ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้น ถนัดวิธีไหนใช้วิธีนั้น labhoon เนี่ยประยุกต์ใช้ได้หลากหลายนะคะ ระบบถูกออกแบบมาเนี่ยให้เป็นผู้ช่วยของผู้ใช้ ต่อให้ผู้ใช้มีนิสัยความชอบหรือว่า step การเทรดหรือการลงทุนยังไงก็ตามเนี่ย labhoon เนี่ยจะสามารถเอาหลายๆฟังก์ชันมาประยุกต์ใช้และ cross check กันเพื่อตอบสนองต่อผู้ใช้ได้โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรส่งเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวถ้ายังไงเราจะทำคลิปตัวอย่างวิธีใช้labhoon เพื่อทำการบ้านให้ใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ